ค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ สีผมใหม่นะคะ อ่าสิตำน้ำจิ้มค่ะเอาเบิ่งทานัง <laughs> อ่าขกนะคะ หมุนก่อนค่ะ ถ่ายเองนักเลงพอค่ะ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด ให้ลูกชาย แนมเห็นบ่ขก เออ ใส่พริกก่อนก็ได้ พริกพริกผ่าหนังคนตำนะพี่น้อง <laughs> พริกแดง พริกแดงสด กับบสดแล้วแหละ เริ่มสีเหี่ยวคือคนขายแล้ว แนมเห็นปะคะอึ๊บโทษเด้อลากกล้องอึ๊บ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นอย่างจังปิดหูดัง มันฉุนนะพี่น้อง มันฉุนพริกก็เลยปิด อันนี้พริกขี้หนู จังแซบ เล็บมือกับบะมีตัดเหี่ยนมด เมื่อนั้นไปจับอีหยังนี่แหละรสแสบ เด็ดพริกเด็ดอีหยังนี่แหละพี่น้อง มันเลยแสบ บ่มีคนถือกล้องให้เด้อค่ะเด้อ อันนี้เฮ็ดอยู่หน้าบ้าน คนครัวมาอยู่หน้าบ้าน หลังบ้านงูเข่าพี่น้อง งูกับหนูกัดกัน ตั้งแต่มือไปเฮ็ดบุญมาพุ่นนะออกพรรษา ก็เลย ย้านหลอน ฝนมันตก ฝนตกวันนี้น้ำ น้ำมันถ่วมงูมันก็เลยเข่า ถึงผักชีแพงเราก็มีผักชีกินอยู่นะคะ เราก็ซื้อนะคะ เนี่ย สองต้นเนี่ยสิบบาทพี่น้อง ไปซื้อตลาดนะ ถ้าซื้อแถวบ้านบ่ได้ ถึงผักชีแพงเราก็มีผักชีกินอยู่นะคะ เพิ่นก็ได้ สิได้ปลาสากค่ะ
โอ้
ใส่รากผักชี น้ำตาลค่ะ มันจะได้ตำละเอียดง่ายนะพี่น้อง อันนี้คือผงชูรส แนมเห็นบ่พี่น้อง อ่ะเอาเข้ามาเบิ่งกล้องเอียงๆเนาะขอโทษขออภัยเด้อ ตามตาม เอาออกเนาะเออมือละสวีกระบะ ตำนาน ตำจนละเอียด ใส่กระเทียมลงไปพี่น้องกระเทียม บ้องไว้ก่อน ธรรมดาตำครกหินแล้วมื้อนี้ลืม กระแหลกให้กันเนาะ ค่อยๆค่อยๆเจาะๆกระเทียมมันสิบิน ย่างหมูเขาบอกคอหมูนั่นน่ะเห็นปะ สามีแล้ว ต้องใส่แว่นตาต้องใส่ผ้าปิดปากพร้อม ยัดมันกระเด็น มาอยู่มหาชัยสิบแปดปี ครกแตกไปสองอันแล้วพี่น้องครกหินเนี่ยครกดินเนี่ย ทะลุดาบ นี่ใบที่สาม เคยมีอยู่คลิปหนึ่งมันเป็นเฟซเก่าที่ว่าตอนนั้นโทรศัพท์ไวรัสมันลง ตำต่ำแล้วครกแตกนะพี่น้องทะลุดาบ ตำนานตำจนละเอียดเพิ่นว่า ผักชีก็ได้ กระเทียม บักนาว ก็จะเอามาให้พี่น้องน้ำหลายอยู่ คนรู้จักกันนี่แหละมาให้มีดก็บอกคมบอกคมแต่เวลาปาดมือนี่ สุดยอด ถ้านั่งตำ อยากเห็นคนตำป่ะพี่น้อง <laughs> อย่าโฟกัสคนตำเนาะบ่มีคนถือกล้องให้ กองเม็ดมัน ตอนนี้ฝนตกชุกน้ำมันท่วมเนาะพี่น้องเนาะ อีหยังก็แพงแพง ผ้าเช็ดมือ แสบมือ อันนี้น้ำไหล น้ำไหลก็ใส่หมด ช่วงนี้บักนาวถูกพี่น้อง แต่ผักแพง ผักที่มีใบน่ะ แพงแพง คือสิเปรี้ยวแล้วไป สองหน่วยละ เดี๋ยวสิเอาน้ำใส่จักหน่อย น้ำต้มสุกแล้ว เอาในกานี่แหละ ใกล้ๆรัศมีนี่แหละ ก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ อะไรก็คือกะเอา ทุกอย่าง Fish sauce fish sauce ก็คือน้ำปลา ก็เอาไม่ได้ใส่เกลือนำ หากระปุกเกลือ ไม่เจอเดี๋ยวเบิ่งซะก่อน เกลือเกลือครับเกลือ วางเลยค่ะ ซิมกันเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ เปรี้ยวสุดยอด ต้องใส่น้ำตาลนิดนึง ทั้งเปรี้ยวทั้งเอ็ม ใส่น้ำจักนิดนึง น้ำต้มสุก เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาเบิ่งคนเห็ดเด้อ คนเห็ดกันอยู่ในสุดนอน โกกสีผมนะพี่น้อง ก็ต้องใส่ผักชีลงไป โอ้มีลูกชิ้นปิ้งด้วย เนี่ยสามีทำลูกชิ้นปิ้ง ซื้อลูกชิ้นมาพี่น้อง จะกินก็มันก็ยังร้อนอยู่เด้ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน อึ๊บมันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะในโต๊ะเนี่ย เอาลงเนี่ย ปลาผักชีโอไว้ใส่ตำตำถั่วเนาะ ต้องนั่งเฉลียงนะ นั่งนั่งหนาบได้เดี๋ยวหวอออกพี่น้อง โกกสีผม สีเขียวเหนียวซับบอลเขียวเพิ่นน่ะ บ่ได้เบิ่งเฮ็ดถ่ายคลิปให้เบิ่ง ตอนเฮ็ดสีเฮ็ดเองตัดเอง อร่อยอร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ด ป้าเจ้าล่างหมักถั่วให้ข่อยแน่ข่อยสิตำหมักถั่วเลยได้ ตั้งใจตักอย่างมาก น้ำจิ้มพี่น้อง เอามาเบิ่งใหม่เด้อตำบักทั่วบัด สิตำบักทั่ว <laughs> มาแนมใกล้ๆบอกอุ๊บขอโทษเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกสามีว่า ล้างบักทั่วให้แหน่ บอกกระเทียมนะคะ กระเทียม เพิ่นย่างหมูย่างลูกชิ้นพี่น้อง บ่เห็นคนตำเดี๋ยวเพื่อนคุณเพื่อนสิบอกบ่เห็นคนตำบ่ต้องเบิ่งดอกคนตำอ่ะ พวกเม็ด ผ่านที่ ป้าจะเอาอันทัพพี่แม่ไปบ่
ทัพพีอะไร
นี่เอออยู่นี่ คกมันบัง ใส่น้ำตาลมันจังตำแหละง่ายพี่น้องอู้อู้หลายโพด กะเอา ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ค่อยใส่หลายดอกพี่น้องเพราะว่า ปลาร้าเขากะ ใส่หลายแล้ว ตำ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 
โอ้ย
ตูดคกเนี่ยมันล้าวแล้วนะป๊า ต้องสั่งคกไหม อันนี้คือถั่ว ถั่วฝักยาว
ซีอิ๊วอยู่ไหนวะ
ซีอิ๊วอยู่ในเตียงนู่นไปเอาดิ น้ำมันหอย หลังบ้านมั้ง
ผมทิ้งน้ำมันหอยแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหน
ก็อยู่ตะกร้าหลังบ้านนั่นแหละที่ป้านั่นน่ะ ที่จริงอ่ะไม่ใส่ก็ได้นะน้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วกับรสดีก็พอรสดีอยู่ในกระปุกเนี้ยกระปุกเหลืองเนี่ย ถ้าใส่น้ำมันหอยแล้วสีมันจะดำ เวลาเขาทอดทอดอะไรขายเขาไม่ใส่หรอกนะน้ำมันหอย มันจะดำกับเหมือนสีน้ำมันหอย ถั่วฝักยาว กินกับย่างหมูพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดในครัวย้อนหยัง งูมันเข้าครัว ย้านบัดนี้ หาบ่เจอลูกชายน่ะเอาใบก้อนสีดหมดเป็นขวด ลื้อออกมาหมดแล้ว ย้านมันมันกัดกันกับหนู เห็นด้วยตาตัวเอง เพิ่นว่า จังเว้าได้ ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้อง ตำบักถั่วยามใดเนี่ยคิดถึงพ่อ ขั้นตำบ่ละเอียดบ่เขาเนื้อเขาหนังเราเอา ต้องตำให้ละเอียด ต้องให้แตกทุกอัน
ใส่รสดีแต่ชูรสหน่อยมั้ง
เนี่ยรสดีรสดีอยู่ในกระปุกเนี่ยชูรสอยู่นี่อะ
โอ้ใส่รสดีก็ไม่ต้องใส่แล้วล่ะ
เนี่ยเนี่ยชูรสอยู่กับแม่เนี่ย เอา
ก็ใส่ดอกใส่รสดีแล้วก็ใส่
มันอยู่ในกระปุกแล้วนะ
สีเข้ม
อืม ใส่ซีอิ๊วอ่ะ เขาหมักหมู
เองเองนะ
แต่บลูนะมะเขือเทศซื้อไว้ตั้งโดนแล้ว เหลืออยู่หน่วยหนึ่ง อันซีดาค่ะบ่ต้องไปเว้าถึงเด้อพี่น้องเด้อซีดานี่แพง เห็นเขาลงในกลุ่มส้มตำนะนะ มะเขือเทศอันนี้ก็ใช้ได้ ขางนี่สิซ้ำสิบ่เอาเอาที่ขางบ่ซ้ำโอ้บ่ย่านมือเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
คืออะไร
ไม่ดี
ไม่
ไม่รู้
พูดไม่เพราะอีกแล้ว โอ้หามึงเพิ่นว่ามันใหม่ลูกชิ้นเพิ่นบ่เห็นใหม่เลย มะกอกค่ะ แล้วสิใส่อันนี้ไปพร้อมผักชี ของแพงนะพี่น้องตำมันสิได้หอมๆถ้ามีต้นต้นหอมรัศมีก็ใส่ต้นหอมเด้ มีอยู่ดอก ตำแล้วมันสิได้หอมๆโอ้มีผักชีใบเลื่อยพร้อม ใส่ใบเลื่อยดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าใบเลื่อยนะ ผักใบเลื่อยมันหอมพี่น้องเลย ต้นหอมก็มี มะนาว ครัวครัวเพิ่นย้ายมาหน้าบ้านเลยจ้ะพี่น้อง หาปลาร้าก่อนเห็นเห็นตีนแม่ค้าซะเนาะอึบโอ้ย สีเอ็มซะละเนาะ สุกละเบาะ หิวละได้
อะไรเพิ่งจะย่าง
สุกอะไรเพิ่งจะย่างเห็นไหม
อืม ลูกชิ้นกินได้กินเลย
มีจานบ่อยู่หาเอามาให้ในจักใบเนี่ย ใส่ตับมะขวนี่ ยกมาให้เป็นกะละมังเลย ไม่มีจานจ้า สิได้ตักแล้วพี่น้องเลย หัวฟูพัดลม ตำบักถั่วใส่บักกอกความได้ มีบักกอกกินตลอดปีตลอดชาติ เขาเขาแม่บ่เย็นมืดละบ่พอ เปิดฝาไว้ แซ่บแซ่บตำบักถั่วพี่น้อง เนี่ยเสนอแนะตำบักถั่ว อันนี้พัก เก็บสกอน ขยะขยะ เสนอแนะ ลูกชิ้นย่าง ลูกชิ้นย่าง ผัก ยัดใส่จาน ผักคอส ไฮโซแท้ลูกสาว ต้นหอมผักชี สุกระบอก ยกเข่ามาให้เมียเนี่ยแหละ หิวเด้อ หิว เตรียมเคียงมาแล้วเพิ่น เดี๋ยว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 เด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้พาไป น่ากินพอพี่น้องตำบักถั่วแซ่บๆเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เอาอันที่ปิดปากออกกันนะคะ อ่ะป้าบกมือหน่อยค่ะ ย่างหมู สวัสดีครับ ยิ้มหน่อย
สวัสดีครับมากินข้าวด้วยกันเด้อ
ยกมือไหว้ด้วยสิสวัสดีครับสวัสดีครับอืม อะไรคืออะไร
ขอหวยสามตัวครับ
อ๋อไม่ใช่นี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 ่มันจะมันจะไหม้แล้วเนี่ย เออเกรียมจังเลย เยอะเกินนะนะกินไม่หมดหรอก
ให้ลูก
โอ้พญานาค จ้ะ เพิ่นย่างพนักงานย่าง ภรรเมียกระถากินเดี๋ยวตั้งกล้องกันนะพี่น้องเด้อ หัวฟูได้นี่ บบบฟูจังไดเนาะอันโอ้ยภาพสั้นก็ขออภัยเด้อ อันพัดลมเนาะฮ้อน
ไว้เหมือนเดิม
จ้า
จับได้ยังล่ะงูอ่ะ
สั่งบอก
หาไม่เจอลืมหมดแล้ว
รื้อทั้งบ้านพี่พรไม่เจอเลยวันนี้รื้อทั้งบ้าน
มันออกไปแล้ววันนี้มันมีงู
ออกไปแล้วแหละเพราะว่ามอสฉีดไบกอนไบกอนทั้ง
นี่ต้องไหนออกไปตามท่อไปแล้ว มันมีท่อ
ขวด
ไป
มันมา
แฟนหนูรื้อออกมาหมดเลยไม่เจอ
ตามท่อ
เออ
เดี๋ยวต้องตีฝ้าแล้ว
เฮ้ยลูกมันเต้าเลยน่ะ
เมลอนพี่พร
ฮะ
เมลอน <laughs> จะไปส่งทะเลไทย
โอ้โหมีตั้งลูกหนึ่ง
<laughs> มันโตเลยนะ
นั่นอยู่ไหนวะ
อันไหนมีด ป้าเอาไปไม่ใช่เหรอ นี่ไง เอา
มันสีเขียวลงเลย
ที่นั้นทำไมไม่ไม่เสียบล่ะ ที่หนีบอะ หั่นละพนักงานหั่นละ
เอาซอย
กล้องให้แม่หั่นเหรอ
อืม
เดี๋ยวไปหั่นหมูให้เพื่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิได้กินละกะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เพิ่มขึ้นคู่มือคู่มือรัศมีกับปลื้มใจขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย